สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Trick Bass by Kru Film Music Expert นะครับก็จะเป็นช่วงที่ จะได้มาแบ่งปันเกี่ยวกับ trick การเล่น Bass นะครับเทคนิคต่างๆรวมถึงวิธีการปฏิบัติการฝึกซ้อม Bass ต่างๆด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสจะมาแบ่งปันในเรื่องการใช้ pick ในการดีด Bass เนาะคือหลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้นิ้วเนี่ยแหละนะครับนิ้วมือขวาเนี่ยแหละในการเล่นในการ สั่นสะเทือนสายออกมานะครับต่างๆนะทีนี้หลายๆคนคงจะเคยเห็น มีคนที่ใช้ pick ในการเล่น Bass ด้วยนะครับคือ pick ในการเล่นกีตาร์เนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือบางๆประมาณนี้นะครับผมเนาะซึ่งถามว่าเอามาใช้ในการเล่น Bass ได้ไหมก็ได้นะครับ ได้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น pick ที่เหมาะกับการเล่น Bass จริงๆเนี่ยมันจะเป็น pick ที่หนาขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวดู เปรียบเทียบเนาะความ หนาความบางนะครับประมาณนี้นะครับ pick กีตาร์เนี่ยถามว่าถ้าเอามาใช้เล่น Bass เนี่ยมันน่าจะมีความหนาประมาณแค่ไหนก็อาจจะต้องเป็นจุดเจ็ดหนึ่งมิลขึ้นไปนะครับผมคือถ้าบางเกินไปอ่ะ มันก็จะไม่สามารถต้านทานต่อสายเบสที่มันอวบๆใหญ่ๆนี้ได้นะครับผมทีนี้มาดูที่วิธีการจับ pick บ้างดีกว่านะครับผม pick อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้วิธีการจับเนี่ยเราเคย เราน่าจะรู้จักกันกับ mini heart นะครับอ่า ทำมือเป็นอย่างนี้แหละนะครับ mini heart เนี่ยแหละนะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บ pick ฟืบเข้าไปปั๊บพอดีเลยนะครับโดยที่ปลาย pick จะโผล่มาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับส่วนนิ้ว เราใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการจับใช่ไหมครับ อีกสามนิ้วที่เหลือเนี่ยจะเก็บอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะ โผล่ออกมาอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ ถนัดแบบไหนนะครับทีนี้ แน่นอนฝึกทีแรกนะครับฝึกกับสายเปล่าก็ได้นะครับดีดโดยวิธีการดีดเนี่ย จะดีดลงแล้วก็ดีดขึ้นสลับกันนะครับอ่าลองถ้าเบสห้าสายเนี่ยก็เล่นที่สายบนสุดสายห้าก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นเบสสี่สายก็เล่นที่สายสี่ไปนะครับดีดลงสลับขึ้นเนาะในอัตราส่วนโน้ตที่มันเท่าๆกันนะครับไม่เปะปะไปมานะครับ นะครับผมอาจจะต้องมีหลักยึดนิดนึงช่วงแรกนะครับเนี่ยผมใช้แขนเท้าไว้ตรงนี้หรือว่าถ้าเกิดสะพายยืนเล่นใช่ไหมครับเราก็ต้องมีรู้แหละวงสวิงมันอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ เนาะแล้วก็นิ้วมือในมือซ้ายเนี่ยเราก็ต้องคอยบล็อกสายอื่นไม่ให้เสียงมันเกิดขึ้นมาเป็นเสียงโน้ตที่เราไม่ต้องต้องการเนี่ยอย่าให้มันเกิดออกมานะครับ วิธีตัวตำแหน่งที่ดีดนะครับก็พอๆกันกับตำแหน่งที่เราใช้นิ้วดีดนั่นแหละนะครับผมอาจจะเป็นตรงกลางนะครับของตัว body bass ตรงนี้ไปตรง bridge ก็จะให้เสียงที่มันแข็งมีย่าน mid เพิ่มมากขึ้นนะครับถ้ามาตรง ต้นคอตรงนี้ก็จะเป็น มีความบวมมากขึ้นนะครับ เนาะอันนี้ลองไล่ย่านให้ดูนะครับลองใส่หูฟังมันจะฟังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะโอเค นี้เบื้องต้นมาละดีดแค่สายเดียวนะครับก็ ทำให้ครบทุกสายนะครับไปสายสี่บ้าง สายสาม สายสอง สายหนึ่ง เนาะเอาเบสิกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับมันเหมือนกับการใช้นิ้วอ่ะถ้าเราใช้นิ้วดีดเราจะใช้สองนิ้วใช่ไหมชี้สลับกลางอันนี้ก็เหมือนกันใช้ pick มันดีดมีทั้งลงมีทั้งขึ้นนะครับเราก็ดีดสลับมันทั้งคู่นะครับ อ่าเราอาจจะเอาไปใช้รวมกันกับตอนที่เราจัดเรียงนิ้วมือซ้ายก็ได้นะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับผมได้เหมือนกันนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ลองเอามาเล่นใน major scale ก็ได้อ่ะ C major scale เริ่มแรกอาจจะเป็นการเล่นแบบย้ำตัวโน้ตก็ได้นะครับโดโดเลเลมีมีฟาฟาซอซอลาลาทีทีโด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 ทีทีลาลาซอซอ มีมีเลเลโดโดเนาะแล้วก็ค่อย เล่นไปเลยทีละตัวโน้ตนะครับไม่ต้องย้ำโน้ตโดยที่ยังคงการดีดลงและขึ้นสลับอยู่เสมอนะครับลงขึ้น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 ลงนะครับผม ต้อง สังเกตตอนที่เราเปลี่ยนสายดีๆนะครับบางจังหวะเนี่ยมันมีลงไปสายข้างล่างแล้วแต่ว่าเราต้องดีดขึ้นต้องทำให้ มันเป็นธรรมชาตินะครับเริ่มแรกอ่ะช้าๆก่อนเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเร่งนะครับผมตั้ง metronome ไว้ช้าๆเลยก็ได้นะครับตัวดำอยู่ที่หกสิบเงี้ยพอคล่องแล้วก็ค่อยเร็วขึ้นมานะครับ เนาะอย่าเวลาเปลี่ยนสายเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่แบบเราสามารถดีดลงสายบน พอไปสายล่างก็ดีดลงต่อไปอย่างเงี้ยได้อีกแต่ว่าเริ่มแรกยังไม่อยากให้ใช้ ข้อได้เปรียบตรงนั้นนะครับอยากจะให้เป็นการดีดลงสลับขึ้นเสมอนะครับเพื่อที่เวลาเราไป เล่นโน้ต ข้ามสายเยอะๆข้ามสายบ่อยๆเนี่ยเราจะสามารถทำได้สบายและง่ายมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆเนาะพอได้จากตรงนี้แล้วเราก็อาจจะไปลองเล่น กับเพลงอ่า อ่าอาจจะมีพวกตัว close note ใช่ไหมครับ เนี่ยใช้ pick ก็เล่น Ghost Note ได้นะครับหรือไปเล่น riff อ่ะ นะครับก็ต้องบล็อกสายโน้ตที่เราไม่ได้ต้องการให้เสียงมันออกดีๆด้วยนะครับต้องมาฝึกมือซ้ายด้วยเนาะเพราะฉะนั้น ฝึกเริ่ม เล่นใช้ pick แรกๆเนี่ยก็ต้องฝึกช้าๆเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ลองเอาไปเล่นกันดูช้าๆก่อนนะครับอย่าลืมว่าต้องลงสลับขึ้นเสมอนะครับในช่วงเริ่มแรกเนาะแล้วเจอกันใหม่กับช่วง Trick Bass by Kru Film Music Expert ครับผมสวัสดีครับ